เมื่อวานนี้
อืม
ผมก็มีโอกาสได้ทำเซอร์ไพรส์คุณแม่เหมือนกัน
เออเออ
วางแผนกับกมลพรนี่แหละ
ใช่ดิฉันจะเป็นดิฉันจะเป็นนักวางแผนร่วม
อ๋อโดยเราอ่ะพูดถึงรังนก Cozxy ทุกวัน
ใช่
แล้วรังนก Cozxy เนี่ยก็มีแพ็กเกจของวันแม่ก็คือแบบนี้เลยคุณผู้ชม
อืม แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แบบนี้เลย
แต่ของคุณเคนโดสั่งพิเศษมีกล้องมีการ์ด
ใช่
อืม
ผมก็เลยสั่งนะฮะแล้วทาง
อืม
Cozxy เนี่ยเขาก็เลยส่งมาให้โดยผ่านคุณกมลพรนี่แหละ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็เลยตั้งใจอัดคลิป TikTok หนึ่งนาทีตั้งแต่รับรังนก Cozxy จากสถานี
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็ไปถึงร้านอาหารที่นัดคุณแม่เอาไว้
อืมอืม
หนึ่งนาทีนี้น่ารักมากนะครับไม่รู้ว่าผมดูแล้วผมจะร้องไห้หรือเปล่านะ
อ่า
ตั้งใจทำให้คุณแม่นะครับอยากให้คุณผู้ชมดูด้วยครับ
คุณเพื่อนคุณเพื่อนทำอะไรอะคะ
รอของมาส่งสั่งของจะเอาให้คุณแม่วันแม่ครับ โอ้มาแล้ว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 
ส่งของค่ะ
ครับแน่รังนก Cozxy นะครับ กำลังจะเอารังนก Cozxy ไปให้คุณแม่นะครับอยากให้ มีความสุขกับของขวัญชิ้นนี้มากๆสุขสันต์วันแม่ครับ
สุขสันต์วันแม่นะคะ
นี่ดูน้ำตาก็จะไหลคุณผู้ชมคือ
หน้าเหมือนกันมากเลยอ่ะ
ผมทำรายการคุณกมลพรมาสามปีทุกปีวันแม่ไม่อายร้องไห้ออกทีวีทุกปีเลย
อืม อืม ใช่คุณกับคุณแม่แบบสนิทผูกพันกันมากส่วนนี้ฉันคุ้นชินกับการอยู่ไกลๆกับคุณแม่อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่เราก็เราก็จะแบบเนาะ
เออ ใช่ อ่ะ
ก็ส่งใจไปให้แม่
ใช่
แต่คุณกับแม่ทำไมหน้าเหมือนกันขนาดฉันเหมือนมากเมื่อกี้ก็ถ่ายเหมือนมาก
เหมือนไหม <laughs> เหมือนไหม เหมือนเป๊ะเลยโดยพ้นหน้าผากนี้ได้แม่เลย
เหมือนมากจริงๆนะ
เห็นไหมเขาบอกว่าคนเหมือนแม่หน้าตาดี
อืม เจริญถูกแล้วหน้าตาดีเออฮะ
ถูกนะฮะ อ้าวขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรังนก
จ้า
Cozxy ที่เติมเต็มวันแม่นะครับรังนก
ฮ่า
Cozxy รังนกเพื่อคนไทย
รังนกสูตรหวานน้อยมี sialic acid นะคะเสริมสร้างสมองอัจฉริยะค่ะแล้วก็ปริมาณของเนื้อรังนกก็เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือทั่วไปในตลาดเขาจะมีสัก หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ แต่ว่า Cozxy มี สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่สำคัญแพ็กเกจแบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้ก็คือ Box of Love ห้า ขวดนะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท และ Box of Love ที่คุณเคนโดเอาไปให้คุณแม่ก็คือบล็อกแบบนี้เลยสิบขวด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะยังสั่งได้ยังส่งให้คุณแม่ในต่างจังหวัดได้อยู่เหมือนกันกรุงเทพก็ได้
ครับ ใช่ครับขอให้คุณแม่ทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะครับสุขสันต์วันแม่นะครับวันนี้เราสองคนไปแล้วนะครับเจอกันพรุ่งนี้สองทุ่มตรงจัดใหญ่ใส่ไม่ยั้งกมลพรเคนโดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม ที เอ็น ช่อง สิบหก นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่นๆอีกเพียบเลยแหละครับ